ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับ Rifaie Exclusive นะครับ วันนี้ก็มีกลิ่นใหม่มานำเสนอนะครับ ชื่อว่า La Rock Baracua Maison and Hambra ตัวนี้นะครับ โดดเด่นในรูปของกล่องก็สวยงามนะครับ มีรูปนก มีรูป ต้นไม้ดอก ใบไม้นะครับ ลวดลายก็จะเป็นลวดลายนกในสวน ครับ ของแบรนด์อันฮัมบานะครับ ก็เขามีหลายภาษาเลยนะครับ มีภาษา นะครับเยอรมัน สเปนนะครับ ภาษา อิตาลี ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอาหรับิก ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ หลายภาษามากเลยนะครับ มาดูในรูปของ ขวดกันบ้างนะครับ ขวดมาในรูปของ หรูหรางดงามนะครับ สวยมากเลยนะครับตัวนี้ หนักด้วยขวดนะครับ มาดูว่ากลิ่นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสสักนิดนึงนะครับ นะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมฉีดนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับกลิ่นหอม กลิ่น เป็นกลิ่นแบบให้ความรู้สึกแบบ นุ่มนะครับ นุ่มตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่เขาทำมาคล้ายๆกับ MFK เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ MFK 540 เหมือนกัน กลิ่นก็ไปทำนองนั้น นะครับ บาคารัต540ถือว่า หอมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาในรูปของยูนิเซ็กนะครับ ตัวนี้ยูนิเซ็ก สำหรับน้ำหอมอาหรับกลิ่นนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ตามอยู่ใน ช่องของ Rifaie Exclusive นะครับ ก็ผมมีกลิ่นนี้มานำเสนอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีลงขายนะครับ อาจจะมีลงขาย หรือว่าสนใจก็ทักมาได้นะครับ กลิ่นนี้ให้ความรู้สึกเป็น หอมติดทนนะครับ ตัวนี้ หอมติดทนนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีกลิ่นไหนมารีวิวนะครับ เจอกันนะครับ กับ Rifaie Exclusive นะครับ จากกันด้วยกลิ่นของ La Rock Baracua นะครับ by Maison Alhambra สวัสดีครับ